สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช็คเช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และหลายๆท่านรอในเรื่องของการเปิดไพ่มากๆเลยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายใจในช่วงนี้ ก็อยากเปิดไพ่ส่วนตัวกับผู้อ่านไพ่ add ไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าปิดรับแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ วันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ อาจจะยิงยาวไปจนถึงต้นเดือนมีนาคมนะคะ มาเช็คพลังงานกันว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนบ้าง พลังงาน ของทุกๆคนวันนี้เป็นอย่างไร เรามาดูกันค่ะ ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ไพ่อยากจะบอกข่าวดีอะไรนะคะ เช็คพลังงานในทุกๆวันแบบนี้ วันนี้คุณอยากฟังเรื่องอะไร การงานการเงินความรัก พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้รับโชคดี ข่าวดี ข่าวเซอร์ไพรส์เรื่องอะไร ที่จะพุ่งเข้ามาหาคุณคะ The Star ความรุ่งโรจน์ แสงสว่างในชีวิตครั้งใหม่เกิดขึ้นกับทุกๆคนแล้ว คุณกำลังเปลี่ยนแปลง คุณกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ คุณกำลังได้ฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณ คุณกำลังเห็นช่องทางแสงสว่างที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้ มีชื่อเสียง มีหน้ามีตาในวงการ ในวงสังคม หรือว่าหน้าที่การงานนั้นๆ รุ่งโรจน์โชติช่วง โด่งดังเปรี้ยงปร้างกับสายงานหรือว่าธุรกิจที่ทำธุรกิจ ทำงานอะไรก็รู้สึกว่าราบรื่นเป็นไปทางที่ดี นี่คือการเปลี่ยนแปลงในช่วงชีวิตของคุณเกิดขึ้นแล้วค่ะ บอกเลยว่าแสงสว่างแห่งดวงดาว แสงสว่างในชีวิตของคุณเกิดขึ้นแล้ว จุดประกายไอเดียใหม่ๆของคุณเกิดขึ้น จุดประกายสิ่งใหม่ๆที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันมีความสุข มัน control มันรู้สึกว่าอยู่กับน้ำแล้วมีความสุข อาจจะได้ออกไปทะเลไปอยู่กับสายน้ำไปอยู่กับธรรมชาติได้ทำให้คุณมีความสุข ได้รับพลังงานดีๆ สิ่งที่จะสะท้อนบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณก็คือความรู้สึกประกายไอเดียใหม่ๆให้กับคุณ ถ้ารู้สึกว่าเบื่อกับตัวเองนอยกับตัวเองเหลือเกินมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับพลังงานใหม่ๆ ได้รับสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น การฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นฟื้นฟูในเรื่องของอะไรก็ตาม เริ่มต้นในการฟื้นฟูได้แล้ว การเปลี่ยนแปลงได้แล้ว เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นกำลังที่จะเข้ามาหาคุณ และเวลาที่เข้ามาหานะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า จะใช่ไหมนะคะ สองดาบ อย่าลังเลที่จะตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณมีความสุข โอ้ ไพ่ออกมานี่คือ4ใบ ที่ไพ่ออกมาเลยนะคะ สวยงามมากๆจริงๆ มันจะเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ ขนลุกเลยทีเดียว เกิดเรื่องของการฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น อย่าลังเลที่คุณจะตัดสินใจแล้ว เขาเรียกว่าอย่าลังเลในการตัดสินใจอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขใครบางคนกำลังเข้ามาในความสัมพันธ์ ความรักกำลังพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณมากๆเลย ความรักความสัมพันธ์ที่มาจากแดนไกลทางไกล คู่รักคู่ชีวิต soul connection ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่ไม่คาดคิดคาดฝัน คุณกำลังเจอพลังงานที่เป็น soul connection เรื่องของ twin flame กำลังกลับมาในชีวิตของคุณ คุณอาจจะได้เดินทางไกลได้แล้วก็ได้พบเจอกับเขาคนนั้น หรือเขาคนนั้นกำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ การเดินทางเข้ามาในชีวิตของเขาในครั้งนี้ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป เพราะคุณกำลังได้พบเจอพบรักกับคนที่ไม่คาดคิดคาดฝันค่ะ คุณกำลังได้ฟื้นฟูกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้พบเจอแล้วมันเกิดขึ้น พบเจอ ผูกพัน อบอุ่น เหมือนได้กลับบ้าน มีความสุข สงบเป็นตัวของตัวเอง เขาจะเข้ามารุกนะคะ หัวใจของคุณ จะเข้ามาจู่โจมหัวใจของคุณ คุณกำลังมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในความรักความสัมพันธ์ เป็นคู่ชีวิต partner หุ้นส่วนชีวิต คุณกำลังได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ บอกเลยว่าใครที่คุยกับใครมานานแล้วมันถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตครองคู่กันแล้วอะค่ะ ได้ขยับสถานะได้มีอะไรร่วมกัน ได้ใช้ชีวิตเป็นคู่รักคู่ partner ชีวิตกัน มีอะไรทำร่วมกัน กิจกรรมร่วมกัน หรือว่าคุณกำลังได้เดินทางไปฮันนีมูนกับใครบางคน หรือว่าได้ออกไปไหนกับใครบางคนแล้วรู้สึกว่ามีความสุขกระชุ่มกระชวย หรือ คุณกำลังโสดมากๆ แล้วคุณกำลังได้พบรักกับใครบางคนที่มีความแตกต่างจากคุณไม่ว่าจะทางไกลต่างชาติต่างภาษาหรืออะไรก็ตาม การเดินทางในชีวิตของคุณจะนำพาให้พบเจอความรัก ความสัมพันธ์ที่แตกต่างมากๆ และคุณกำลังได้พบเจอใครที่เขา เข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ นี่คือ Prince of Cups แล้วก็ Ten of Cups ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความ เพียบพร้อม ความ abundance ในเรื่องราว ความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้ พบเจอสิ่งที่ตัวเองไม่คาดคิดว่าจะได้จับต้องได้ ว่าจะได้เกิดขึ้นกับสิ่งสิ่งนั้น ว่าจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นจริง จะมีคนเข้ามาจีบคุณ จะมีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณ จะมีคนเข้ามาแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณ มันถึงเวลาที่ อะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว และมันอาจจะเริ่มต้นขึ้นอยู่ก็ได้ แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัว The Star ดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเกิดขึ้นแล้วค่ะในเรื่องราวของความรัก แล้วก็การเดินทาง chapter ใหม่ในชีวิตของคุณก็เกิดขึ้นแล้วเช่นกัน บางท่านอาจจะมีการเดินทางไกลในช่วงนี้ หรือว่าช่วงนี้เป็นงานอีเวนต์ มีงานเยอะมากๆเข้ามาในความสัมพันธ์ บางท่าน พบเจอพบรักกับสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เป็นสิ่งที่ มันตื้นตันมากๆกับสิ่งที่คุณได้พบเจอ มันตื้นตันจนมีความรู้สึกว่า กงล้อแห่งโชคชะตา คุณจะรับมันหรือเปล่า คุณจะรับโชคชะตาที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณไหม โชคชะตาที่คุณดึงดูด โชคชะตาที่คุณรอคอยมานานแสนนานมากๆเหลือเกิน การเปลี่ยนแปลงข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว คุณตัดสินใจได้ด้วยตัวคุณเอง คุณอยากรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง โชคชะตาการเปลี่ยนแปลงพลิกผันเกิดขึ้นกับคุณแล้ว The High Priestess King of Queen of Swords แล้วก็ Hermit ค่ะ คุณผูกพันพันธนาการด้วยความรักความผูกพันของใครบางคน โดยเป็นพลังงานของการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากๆ และการพลิกผันเปลี่ยนแปลงของโชคชะตา timing ของ Twin Flame ที่กำลังเข้ามาหาคุณ timing ของ Soul Connection กำลังเข้ามาหาคุณ ใครที่รู้สึกว่ากำลังติดกับปัญหาอะไรใดๆอยู่ ไม่มีเวลาที่จะคิดอะไรไปสิ่งลบๆแล้ว คุณสามารถตื่นรู้ คุณสามารถที่จะ เข้าใจพลังงานสิ่งที่คุณกำลังที่จะตัดสินใจต่อไปนี้ บางท่านมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจกับอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเอง แล้วก็การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาล เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง คุณกำลังได้พบสิ่งดีๆ สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรัก การเติบโต ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขที่พลิกผันอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว มันมีการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นขึ้นได้เสมอเลย ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่า ฉันจะก้าวไปดีไหม ฉันจะทำยังไงดี ฉันกำลังรู้สึก กระวนกระวายกับตัวเองบางสิ่งบางอย่าง ไพ่ต้องการให้สื่อให้คุณค้นหาเสาะแสวงหาความสุขความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองอย่างแท้จริง เพราะคุณกำลังได้เริ่มก้าวเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ความสุขเสาะแสวงหาในจิตวิญญาณในการตื่นรู้ของคุณอย่างแท้จริง และก็ชีวิตของคุณที่คุณกำลังตัดสินที่คุณกำลังได้รับ โชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงให้คุณได้เปลี่ยน ให้คุณได้เริ่ม ให้คุณได้ก้าวเข้าสู่สเต็ปที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง สัญชาตญาณในตัวตนของคุณนั้นบ่งบอกได้ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณจะรับรู้ได้ เด็กถือเหรียญ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้าสู่ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และความสุขครั้งยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้น อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันลังเลอย่างที่บอกค่ะ มันอาจจะต้องสงบกับตัวเอง ค้นหาความรู้สึกของตัวเองอะไรใหม่ๆ เพื่อที่คุณจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนั้นถูก การเคลื่อนไหวบางสิ่งบางอย่างกำลังเกิดขึ้นอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่คาดคิด อะไรที่มันช้ามันจะเร็วมากๆ อะไรที่มันรู้สึกเร็วมันอาจจะช้าก็ได้ เช่นตอนนี้ก็ก้าวเข้ามาสู่ ปลายเดือนกุมภาแล้ว ไม่มีอะไรที่มันช้าเลย มันเร็วมากๆเลย จงหาความสุขให้กับตัวคุณเอง หาความสุขหาความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวคุณเอง เพราะความสุขมันทำให้วันเวลาเดินไปเร็วมากๆ แต่เมื่อไหร่ที่เราทุกข์ เมื่อไหร่ที่เราท้อ เมื่อไหร่ที่เราลังเล มันจะช้ามากๆ เปิดโอกาสให้หัวใจของคุณเอง ได้รับสิ่งที่ไม่คาดฝัน โฟกัสในปัจจุบัน แล้วก็วิ่งเข้าหาโอกาส เรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน เรื่องของการเติบโตความมั่งคั่งร่ำรวย ที่กำลังจะเกิดขึ้น การปลดหนี้ปลดสิน สิ่งต่างๆ ที่กำลังที่จะเข้ามา ความรักก็เข้ามาเช่นกัน ถ้าคุณเปิดโอกาส การงานอะไรใหม่ๆ ก็เข้ามาเช่นกัน ถ้าคุณกำลังเสาะแสวงหา เพราะฉะนั้นคุณเสาะแสวงหาอะไรในตอนนี้ คุณสามารถหยั่งรู้ได้ด้วยพลังงานในตัวตนคุณเอง ความเก่งความฉลาดความสามารถของคุณจะนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากๆเลย และเมื่อคุณได้เห็นพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง คุณก็จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์ที่ไม่น่าเชื่อเข้ามาเช่นกัน เมื่อคุณโยกย้าย คุณกำลังมีเกณฑ์ให้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณกำลังถูกบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังเดินหน้าไปในทุกๆวันนี้ พลิกผันโชคชะตาของคุณจากร้ายกลายเป็นดีมากๆ มันมีอะไรที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นเสมอค่ะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างพุ่งชน มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังที่จะเผชิญกับบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้เสมอในอนาคตที่เรามองไม่เห็น เตรียมพร้อมที่จะรับสิ่งสิ่งนั้น การตื่นรู้ในความดี การตื่นรู้ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่ เคารพเชื่อและศรัทธาในพลังงานของตัวคุณเอง จะนำพาให้คุณได้พบสู่โอกาสดีๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรที่ไม่น่าเชื่อเกิดกับคุณได้ค่ะ บอกคุณเลย บอกทันทีเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ อะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นกับคุณ เช่น ความรักความสัมพันธ์ คู่แท้คู่ชีวิต twin flame ผู้อ่านไพ่ก็ไม่เคยเชื่อเหมือนกัน คือไม่เคยรู้เรื่องของ twin flame มาก่อน แต่รู้ว่ารอคอยใครสักคนหนึ่ง แต่เมื่อจังหวะ timing ของชีวิตมาถึง twin flame เข้ามาในชีวิต การตื่นรู้หลังจากนั้น1ปีเกิดขึ้น พลังงานพิเศษของคุณกำลังจะถูกเปิด การตื่นรู้ของคุณกำลังจะถูกเปิดเช่นกัน คุณกำลังได้รับสิ่งดีๆเข้ามา คุณกำลังเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองด้วยการกระทำของตัวเอง การเลือกหนทางที่ดีกว่าในตัวเอง การเลือกหนทางในการใช้ชีวิตความภาคเพียรความเพียรพยายาม อยู่ที่ตัวคุณเอง ผลลัพธ์ในอนาคตคือการกระทำในวันนี้ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ถ้าใครกำลังรู้สึกล้ารู้สึกท้อกับการเผชิญกับการก้าวเข้าสู่หรือว่าเดินหน้าไปในแต่ละวันเหลือเกิน ร้อนเหลือเกินอากาศช่วงนี้มันเหนื่อยเหลือเกิน ไม่เป็นไรค่ะ คิดซะว่าอะไรที่เข้ามาทำให้เราร้อนรุ่มอากาศร้อนแบบนี้ เราก็ดื่มน้ำเย็นๆเข้าไป ดื่มน้ำเย็นๆดีกว่า หรือจิบอะไรเย็นๆเบาๆดีกว่า ทำให้เรามีความสุขสดชื่นได้ เป็นพลังงานบวกเข้าไป สิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อนั่นคือ remain positive คิดบวกไว้ เพราะคุณเป็นจุดศูนย์รวมแรงดึงดูดอันมหาศาลของความรักความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น การประสบความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองการก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆ adventure ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา ใครที่ไม่คาดคิดคาดฝันกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ไกด์ไอเดียชีวิตของคุณใหม่ อาจจะเป็นอะไรที่ไกด์ในเรื่องราวของความรักทำให้คุณประสบความสำเร็จในความรัก อาจจะเป็นใครที่เข้ามาทำให้ชีวิตความรักของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะคุณรู้สึกว่าคุณมีความเชื่อ และมีพลังงานที่ศรัทธาในความดีของตัวเอง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอคุณอธิษฐานไว้ แล้วก็กำลังปกป้องดูแลคุณอยู่ ให้คุณได้พบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด และก็สิ่งที่ดีกว่า คุณอาจจะต้องหนักแน่นกับบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรอคอย วางแผนใหม่ คิดทบทวนใหม่ หนักแน่นใหม่กับสิ่งที่รอคอย ค้นหากับอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เราจะต้องค้นหาเสาะแสวงหาความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของเราใหม่ๆเสมอ เพราะมันมีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ สิ่งลบๆ อะไรที่เข้ามากระทบจิตใจ แต่คุณก็กำลังเกิดสู่การเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณอย่างไม่คาดคิดคาดฝัน นี่คือเรื่องราวสิ่งที่คุณกำลังได้พบเจอ คุณอาจจะพบเจอใครแล้วก็ได้ แล้วก็รอคอยการได้พัฒนาความสัมพันธ์กัน คุณอาจจะยังไม่เจอใครก็ได้ แต่เขากำลังเข้ามาหาคุณ เมื่อคุณกำลังตัดสินใจ ตัดจบอะไรเก่าๆ หันหลังกับอะไร แล้วค้นหาความสุข การเป็นตัวตนของตัวคุณเองจริง คุณจะได้พบสิ่งนั้น บอกเลยว่าความพิเศษในตัวตนของคุณจะนำพาให้คุณได้ก้าวเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือราชินีเหรียญ ทำอะไรก็หยิบจับเป็นเงินเป็นทองมากๆในช่วงนี้ รู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ มีเกณฑ์ที่จะได้เติบโตและไปได้ไกลมากๆกับความมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะได้ทรัพย์สินอสังหา ปลดหนี้ปลดสิน มีบ้านมีรถ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยลำแข้งในตัวตนของคุณเองและนี่คือความอุดมสมบูรณ์ ราชินีเหรียญ ราชาเหรียญผู้เลอค่าและก็งดงามมากๆ สิ่งที่คุณ ค้นหาสิ่งที่คุณไขว่คว้าสิ่งที่กำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณจะไปในเสีย เมื่อราชินีเหรียญผู้นี้ ราชาเหรียญผู้นี้สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง จับอะไรก็มีโอกาสที่จะแบบ เติมความรู้ความสามารถ เติมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวคุณเองได้ ความเจริญรุ่งเรือง นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยเรื่องของการฟื้นฟูจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ ความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามา การค้นหาตัวเอง บางท่านอาจจะรู้สึกว่าค้นหาตัวเองอยู่ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าตัดสินใจยังไงดีลังเลอย่างที่บอกไป เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณค่ะ คุณอาจจะมีความสามารถพิเศษ พรสวรรค์ พรแสวง หรือกำลังเสาะแสวงหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ลองค่ะ ลงมือทำ ลอง ไม่ลองไม่รู้ว่าคุณจะใช่หนทางนั้นไหม เพราะถ้าคุณลองแล้ว ลุยแล้วมันไม่ใช่ มันจะมีความคิดเรื่องราว แตกยอดออกไป ท้อสู้ใหม่ ล้มสู้ใหม่ แล้วคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย ประสบความสำเร็จอย่างที่ไพ่กำลังสื่อในหนทางที่คุณจะต้องตัดสินใจวิ่งเข้าหาโอกาสนะ แล้วก็ใจแข็งอดทนไว้กับจังหวะรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะสิ่งที่ได้มานั้น นี่ค่ะ ราชินีเหรียญ มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ และมันศักดิ์สิทธิ์มากๆจริงๆ เพราะแรงดึงดูดมหาศาล Ten of Cups The Wheel of Fortune เรื่องอะไรก็ตามแต่ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตัวเรา ความคิด ความรู้สึกของเรา ร่างกายของเราทั้งหมด ก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ศักดิ์สิทธิ์ที่เรา มีความสุข มีพลังงานที่ดี เป็นคนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปกป้องคุ้มครองเรา ทุกคนมีศักยภาพ ทุกคนมีเสน่ห์ ทุกคนจะต้องก้าวเข้าสู่พลังงานอันยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่คาดคิดคาดฝัน กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ บอกเลยว่านี่คือพลังงานของไพ่ที่เป็นพลังงานที่มันฟู มันล้นมากๆ แล้วมันยิ่งใหญ่มากๆเลย ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้ว วิ่งเข้าหาโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังรอคอย วิ่งเข้าหาธรรมชาติเพื่อบำบัด ความเครียด บำบัดอะไรที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ ก้าวเข้าสู่ การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ เพื่อตัวเองใหม่ๆ เพราะคุณกำลังเผชิญกับอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆเหลือเกิน หรือคุณกำลังลังเลในการตัดสินใจอะไรอยู่หรือเปล่านั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เรื่องราวที่ ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆ engagement นะคะ เร็วๆนี้บอกเลยค่ะว่าคุณกำลังได้ฟื้นฟูอะไรใหม่ๆในชีวิต แล้วก็กำลังได้ตัดสินใจกับอะไรบางอย่างในชีวิต กำลังได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในชีวิต บางท่านกำลังที่จะได้เดินทางไกล หรือว่าเดินทางต่างประเทศ หรือว่าลงทุนอะไรใหม่ๆในชีวิต Reconciliation Separation Engagement บางท่านมีเกณฑ์ได้มั่นหมาย Commitment กับคนรักกับคนที่คุยมานานแล้ว บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกว่าพบเจอกับคนที่ถูกมั่นหมายมานานแล้วจากในอดีตชาติที่ผ่านมา บางท่าน การแยกจากของใครบางคนที่เป็น Soul Connection หรือว่า Twin Flame กำลังกลับมาหาคุณ หรือว่าตอนนี้เขากลับมาหาคุณแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ไม่คาดคิดมากๆเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับ Oracle คะสำหรับนี้ เงินค่ะ ความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น โอ้โห Marriage นะคะ ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้ว Career อาชีพการงานของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป อย่างที่บอกค่ะว่าโดดเด่นมากๆ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่จะเกิดขึ้น เงินก้อนที่จะเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค้าขายกำไรดี หรือว่าสิ่งที่ได้มาคือความมั่งคั่งร่ำรวย การแต่งงาน เวดดิ้ง การมั่นหมาย จดทะเบียนสมรส ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปตามประเพณี อะไรที่ไม่ใช่อะไรที่เป็นไม่ใช่รักแท้ คุณจะต้องได้ตัดสินใจตัดจบไปอย่างแน่นอน เมื่อคุณอยากเจอรักแท้แล้วการแต่งงานที่ เป็นการคุกเข่าขอแต่งงานแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาทอยลูกเต๋ากัน Angel Number อยากจะบอกอะไรกับทุกคนนะคะ ขอพลังงาน Angel Number ค่ะ เรื่องยิ่งใหญ่มากเลย กระทันหันมากๆ หมายเลข 7 ค่ะทุกคน ขอให้เป็นพลังงานของจักรวาล เป็นพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ นะคะ เป็นช่วง timing จริงๆ 7 วัน 7 สัปดาห์ หมายเลข 7 คือสื่อสัญญาณบางสิ่งบางอย่างจาก DY แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังดึงดูด สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาหาคุณ เป็นพลังงานของจักรวาลที่กำลังส่งสารนะคะ บอกให้คุณได้รู้ว่า บางอย่างบางสิ่งเกิดขึ้นแล้ว แล้วคุณก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นด้วยแล้วเช่นกัน และสิ่งใหม่ๆที่กำลังเปลี่ยนแปลงล่ะ คุณพร้อมหรือยัง ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมดูแลสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายให้แข็งแรง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ